หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับบทบาทเจ้าสัวคณิน จากซีรีส์ดังสงครามส่งด่วน ที่ได้นักแสดงรุ่นใหญ่เอกธเนศวรากุลนุเคราะห์มารับบท ด้วยคาแรคเตอร์ลุ่มลึก น่าเกรงขาม และเปี่ยมด้วยเสน่ห์ทำให้ตัวละครนี้กลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากในช่วงที่ผ่านมา แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนคือ นักแสดงมากฝีมือคนนี้มีน้องชายแท้ๆ ที่เคยเป็นพระเอกระดับตำนานของเมืองไทย เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยจนทำให้แฟนๆ ถึงกับเซอร์ไพรส์เมื่อทราบว่าเอกธเนศมีพี่น้องทั้งหมด 4 คน และหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกผู้ล่วงลับ ตั้วศรัณยู วงษ์กระจ่าง ที่โด่งดังสุดขีดในยุค 90 โดยแม้ว่าทั้งคู่จะใช้นามสกุลต่างกัน แต่แท้จริงแล้วเป็นสายเลือดเดียวกันแบบเต็มตัว เนื่องจากตั้วศรัณยูถูกป้าขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมตั้งแต่ยังเด็กทำให้นามสกุลของเขาไม่เหมือนกับพี่ชายแท้ๆอย่างเอกธเนศ เรื่องราวนี้นอกจากจะเป็นอีกหนึ่งเกร็ดน่ารู้ในวงการบันเทิง ยังสะท้อนให้เห็นถึงสายใยครอบครัว ที่แม้ห่างไกลกันด้านนามสกุล แต่ความเป็นพี่น้องยังคงชัดเจน และน่าประทับใจมาก การมีพี่น้องที่เป็นศิลปินคุณภาพระดับนี้ในบ้านเดียวกัน ยิ่งตอกย้ำว่าสายเลือดศิลปินของครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่แปลกเลยที่เจ้าสัวคณินจะถ่ายทอดอารมณ์และพลังในการแสดงได้ลึกซึ้งขนาดนี้ เพราะเบื้องหลังคือชายที่มีศิลปะอยู่ใน DNA และมีน้องชายที่เป็นถึงหนึ่งในตำนานวงการบันเทิงเมืองไทย